สวัสดีครับผมช่างติ่งวิดีโอมาเจอกันอีกแล้วครับหลายคนจะต้องถามผมเป็นประจำว่าผมอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรมาทำอะไรวันนี้พาไปกินอะไร <laughs> อยู่ที่รีสอร์ทหรือโรงแรมไหนเนี่ยคนจะติดตามงี้เพราะบางทีเวลาคนไปทำงานเนี่ยเขาก็จะต้องหนึ่งหาที่พักสองหาที่กินอย่างผมก็จะรีวิวไปทั่วโดยที่ คอนเซปต์ของเราของร้านเราเนี่ยหรือว่ารายการของเราเนี่ยเราจะไม่ได้มีคอนเซปต์ที่ว่า ต้องไปที่ร้านหรูตามนั้นเลยเราใช้วิธีการปักหมุดอยู่ใกล้ฉันสมมติผมจะไปร้านกาแฟผมก็จะปักเลยร้านกาแฟใกล้ฉันผมจะไปร้านส้มตำก็ร้านส้มตำใกล้ฉันและเราก็จะปักดูเลยว่าร้านนี้ร้านนี้ปักแล้วเอาเสี่ยงดูแล้วก็ไป มันบางทีก็อาจจะไปเจอที่ร้านเล็กบ้างบางทีก็ไปเจอร้านใหญ่บ้างเราก็จะดู ตาม สิ่งที่เราได้มาจากใน Google Map ง่ายๆเลยวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะฮะอยู่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีอยู่กับ เจ้าของร้านจริงๆผมว่าตื่นเต้นมากเลยไม่คิดว่า30 ปี20 กว่าปีเกือบ30 ปีแล้วได้มาเจอแล้วปักหมุดมาเจอร้านนี้ คือร้านมอนทรี เป็นร้านคาเฟ่สไตล์มีทั้งอาหารแล้วก็กาแฟอร่อยด้วยอยู่กับเจ้าของร้านคนนี้หลายคนต้องรู้จักแน่เลยก็คือน้องออนอรดีสวัสดีจ้าสวัสด
สวัสดีค่ะ สีวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ยที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ย
โอ้ยเกือบ20 ปีได้เนาะ
นะ คือดีใจมากอะที่ได้มาเจอออนเพราะหลังจากที่ตอนนั้นเราเป็นศิลปินนักร้องตอนนั้นกำลังดังเพลงอะไรนะ
มีสาวเมืองนนท์สาวบางกรวยค่ะ
สาวเมืองนอนสาวบางกรวยเนี่ยที่แบบท่าน้ำเมืองนนเนี่ยไปไม่กลับมาเลยบางกรวยอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
นี่คือดังโด่งดังมากครับค่ายของนพพรศิวโกตอนนั้นนะครับมีศิลปินหลายหลายคน
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
พลิกผันจากชีวิตนักร้องจนในที่สุดเนี่ยมาอยู่ที่อันนี้คือบ้านเกิดไหมถามเล่านิดนึง
อันนี้คือ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านเกิดเลยค่ะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทก็คือออนเติบโตที่นี่เลยเป็นเด็กพระพุทธบาทค่ะแต่ว่าก็ได้ไปทำงานในวงการมาสักพักหนึ่งประมาณน่าจะ20กว่าปีเนาะที่หนูได้เจอกับพี่
ที่เราได้เจอกับพี่
แล้วก็ ค่อยผันตัวมาเป็นพนักงานประจำก่อนแล้วก็สำหรับกิจการตรงเนี้ยค่ะเพิ่งมาเริ่มทำได้ประมาณยังไม่นานมาก
เดี๋ยว ไปไหนมาเป็นพนักงานประจำนี่หมายถึงว่าเป็นสาวโรงงานอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นพนักงานบัญชีของทางออฟฟิศค่ะอันนั้นจะตอนนั้นทำอยู่จะเป็นของโรงงานปุ๋ยค่ะ ก็เป็นกิจการเหมือนเป็น
ก็คือเป็นเหมือน
กิจการครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การ แล้วก็มาทำแล้วก็มาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะอันนี้ก็เท่ากับว่าเราทำกิจการนี้ตั้งขึ้นมาด้วยตัวเองแล้วก็ควบคุมบริหารจัดการเองทั้งหมดทำเองทุกอย่าง ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านเองทำครัวเอง
ค่ะ
ชงกาแฟเอง
ชงกาแฟเองทำขนมเอง
ทำขนมเองอีกด้วย
<laughs> ตอนนี้ตอนทำเองนะคะเป็นสูตรที่คิดขึ้นมา
คุณไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ขึ้นมาโดยเฉพาะร้านเราด้วย
แล้วก็ ใช่ค่ะก็จะมีขายแค่ที่นี่ที่เดียว
ใช่ไหม ที่เดียว
ใช
คือ่
ค่ะ
ถ้าคุณจะมากินต้องมาที่นี่แหละ
ต้องมาที่นี่
ที่ร้านนี้มอนทรี
ใช่ค่ะ
แล้วคำว่ามอนทรีมันมาจากไหนอะทำไมต้องเป็นมอนทรี
มอนทรีคาเฟ่เป็นภาษาผสมอย่างนี้ดีกว่า tree ก็เป็นภาษาอังกฤษปกติเลยคือตอนแรกเนี่ยเรานั่งคิดว่าเราจะเอาชื่อร้านอะไรดีคือคิดไม่ออกก็ไปไล่หาแบบภาษาที่แบบมันดูน่ารักน่ารักหน่อยแล้วอยากให้มันแบบ
อ่า อืม อืม
ดูจำง่ายๆสองพยางค์อะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปได้คำว่ามอนมอนก็เป็นภาษาเยอรมัน
อืม เยอรมัน
แปลว่าพระจันทร์
ครับอืม
ก็มาควบรวมกับภาษาอังกฤษก็เป็นมอนทีแล้วก็โลโก้ก็จะเป็นกลมๆแบบคล้ายๆพระจันทร์แค่นั้นเองค่ะ
อ่า
แบบจำง่ายๆเรียกกันง่ายๆค่ะ
อ๋อ ง่ายๆมันก็คือเรียกง่ายด้วยศัพท์แบบไม่ต้องและสะกดอะไรบางทีคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะสะกดแบบง่ายๆนะฮะ
ใช่ อ่านได้
เออ
ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษคือภาษาไทยก็คือมนตรี
มนตรี
ลูก ลูกค้าส่วนใหญ่จะคิดว่าเจ้าของร้านคือชื่อมนตรีแล้วก็คิดว่าหนูคือมนตรี
<laughs> คือมนตรี มนตรีอ๋อนายมนตรีอยู่ตรงนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ่ะก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องร้านวันนี้เราจะมาโปรโมทเรื่องร้านเราจะไม่ถามเรื่อง ส่วนตัวเรื่องนู้นเรื่องนี้มากมากนักแต่หลายคนเนี่ยอยากจะรู้นิดนึงก่อนอยากจะกลับไปคืนสู่วงการร้องเพลงไหม
อ่
คิดอยากไหม
มีอยากกลับไปตลอดค่ะแต่ว่าด้วยเวลาที่แบบที่หนูทำงานประจำด้วยช่วงที่หลังจากสามสาวซินวโก
อ่าอ่า
ตอนนั้นหนูได้ทำงานประจำแล้วก็คือจะมีเวลาค่อนข้างน้อยในการแบบไปร้องเพลงฝึกเตรียมงานช่วงนั้นไม่ค่อยได้ออกอัลบั้มแล้วด้วยค่ะแต่ก็ยังคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็ยังอยากที่จะแบบกลับเข้าไปในวงการอยากไปออกคอนเสิร์ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม คือเท่ากับพอร้านตรงนี้มันอยู่ตัวแล้วมัน่มีอะไรทุกอย่างครบเซตทุกอย่างสถานที่มีทั้งลูกน้องไว้ใจได้เราก็อาจจะหวนคืนกลับไปแล้วก็
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำได้สองด้านด้วยเพราะ
ค่ะพอเราสร้างระบบขึ้นมาแล้วเราก็จะยังพอแบบบริหารอยู่ข้างนอกได้อะไรเงี้ยคอยดูอยู่ไกลๆได้แต่ช่วงแรกเนี่ยออนไปไหนไม่ได้จริงๆเพราะว่าการทำธุรกิจทำร้านอาหารร้านกาแฟคาเฟอะไรเงี้ยมันต้องเป็นความละเอียดละอออะค่ะเหมือนว่าเราต้องดูแบบทุกจุดใช่ใส่ใจทุกอย่างเลยถ้าเกิดเราคุมเองก็ถึงจะออกมาได้ดีอันนี้ออนเป็นความคิดของออนนะคะ
อืม อืม ใส่ใจกัน ทุกจุด
ก็เลยตอนนี้ค่อยๆสร้างระบบขึ้นมาจัดการเรื่องเกี่ยวกับพนักงานฝากให้น้องๆดูแลได้แล้วก็อันนี้เป็นช่วงที่เจ้าของไปบินได้แล้วค่ะ
ดาวินได้แล้วตอนนี้เดี๋ยวอีกหน่อยจะได้ฟังเสียงน้องออนอรดี
อา <laughs> ค่ะ
ในลุคใหม่อีกตั้งแต่20ปีที่ห่างหายไปแต่ก่อน20ปีเนี่ย ประมาณ20ปีที่พี่ไม่ได้เจอออน พี่ยังฟังน้ำเสียงออนไม่รู้เลยอยากให้ร้องเก่าๆบรรยากาศให้มันเข้าสดประสาทหูพี่สักนิดหนึ่งอ่ะเอาสาวบางกรวยนิดนึง
<laughs> ให้เข้าบรรยากาศนิดนึงอาสาบางกรวยนิดนึงนะคะ
นิดนึงอ่ะนิดนึงนิดนึง
แต่เสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมนะ <laughs>
ไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบใช้ AI เปรียบเทียบดูว่าเสียงเหมือนกันว่าใช่คนคนเดียวกันหรือไม่
อ่า โอเคได้นิดนึงนิดนึงนะคะ
อ่ะลองนิดนึงลองนิดนึง
ไป กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา คง แน่งนายเมืองนนท์สินะ อยู่ลำลูกกา ก็เลยไม่มาบางกรวย
โอ้โห AI จับแล้วว่าใช่ตัวจริงเสียงจริงครับอันนี้เหมือนเลยยังเหมือนคือน้ำเสียงก็ยังใสยังน่าฟังเวลา
เหมือนเดะไหมคะเหมือนเดะ <laughs> ค่ะ
สถานีวิทยุแต่ก่อนสมัยก่อนพี่ก็มีสถานีวิทยุเนี่ยเราก็จะเปิดอยู่บ่อยแล้วเราก็จะชอบร้องตามบ้างบางทีคนขอจะขอเพลงนี้อยู่เป็นประจำด้วยอ่ะพอเรื่องราวตรงนี้คอยติดตามน้องออนออดีแล้วกันแต่วันนี้เรามาพูดถึงมอนทรี
ค่ะ
ในบริเวณ อาณาจักรมอนทรีแห่งนี้มีอะไรบ้างที่เป็นพิเศษแล้วอยากแนะนำเต็มที่เลยอ่ะ
ค่ะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะมี2ส่วนจะมีส่วนของโซนอาหารที่สามารถนั่งทานในสวนได้ก็คือเป็นบรรยากาศธรรมชาติ
เออ อ่ะ อืม อ่า
แล้วก็มีส่วนคาเฟ่ค่ะก็จะเป็น
อืม
feel แบบนั่งสบายๆมีขนมทานสามารถนำอาหารขึ้นมาทานด้านบนได้
ก็คือใครที่ไปตรงร้านอาหารด้านล่างที่เป็นสวนก็สามารถมานั่งที่ตรงห้องแอร์
ใช่
ด้าน
ค่ะคือใช้งานได้เหมือนกันทั้ง2โซนเลยสั่งอาหารโซนไหนมาทานก็ได้แต่ว่าที่จุดประสงค์ที่ออนแยก2โซนเพราะว่าตอนนั้นที่หนูเปิดมันเป็นช่วงโควิดพอดีมันก็จะงดแบบให้บริการในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำแบบทำเตรียมไว้สำหรับสถานการณ์ที่แบบถูกควบคุมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกซุ้มที่เป็นที่นั่งในสวนนะคะจะแยกกันหมดเลย
ของคาเฟ่ได้ อืม อืมอืมอืม อืม อืม
มีแบบเหมือนเป็นที่นั่งส่วนตัวนั่งอยู่ในซุ้มคือก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบซุ้มเพื่อที่จะพรางสายตาแล้วก็จะให้ความรู้สึกแบบส่วนตัวแล้วก็อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ
อ่า อ่ะอ่ะอย่างแรกก่อนที่จะมาเรื่องของตัวนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องโซนอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อาหารที่คนชอบมากที่สุดหรือ อยากแนะนำให้คนมาชิมที่เนี่ยอะไรแต่รู้ว่าเป็นอาหารไทยๆน้องออนชอบทำเป็นแบบไทยๆสบายๆ
ค่ะ อ่าเป็นอาหารไทยๆนะคะที่ขายดีแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนเลยแทบจะว่ามาทุกโต๊ะต้องสั่งนั่นก็คือมีกะเพราหมูตุ๋น
อืม อืม กะเพราหมู แล้ว
กะเพราหมูตุ๋น
แล้ว กะเพราหมูตุ๋นเราเคยกินแต่กะเพราหมูกรอบกะเพราหมูสด <laughs> ผมก็เออกะเพราหมูตุ๋นเป็นยังไง
ใช่ ค่ะ กะเพราหมูตุ๋นมันก็จะแบบมันจะได้กลิ่นของเครื่องเทศที่ใช้ตุ๋นด้วยซึ่ง
เออ อ๋อตุ๋นหมูมาก่อน
ใช่ตุ๋นหมูมาก่อนโดยหมูที่เราเลือกมันจะเป็นหมูที่เขาเรียกว่าเป็นคั่วตับ
อืม
มันจะเป็นเนื้อหมูแต่ว่าเป็นเนื้อส่วนคั่วตับคือมันจะมีความนุ่มเป็นพิเศษแล้วยิ่งเราเอามาตุ๋นให้เข้าเครื่องที่เราคิดสูตรไว้อะค่ะ
อืมอืม อืม
มันก็จะออกมาได้ทั้งรสชาติกะเพราแล้วก็มีรสหวานนิดๆเหมือน
อืมอืม
เป็นกะเพรากึ่งกึ่งพะโล้หน่อยๆเพราะว่าเราใช้เครื่องตุ๋นที่มีรสชาติใกล้เคียง
อืม
ก็จะได้รสชาติแบบเอ้ยเป็นกะเพราที่แปลกใหม่
อ่ะ
ลูกค้าบอกว่าก็เคยกินกะเพราหมูตุ๋นที่ร้านอื่นนะแต่ว่าก็ยังไม่
อ่ะ
รสชาติไม่ค่อยเหมือนที่อื่น
คือเท่ากับที่เนี่ยที่ เขาบอกก็คือเครื่องเทศเนี่ยมันจะหอมได้มากกว่า
ใช่
มันเด่นเครื่องเทศมาเลย
เด่นเครื่องเทศเพราะว่าเราตุ๋นไม่ได้ตุ๋นด้วยเตาแก๊สใช้เป็นตุ๋นแบบเตาถ่านบ้านๆเลยแล้วก็ตุ๋นเวลาใช้เวลา1คืนเต็มๆหมดแล้วคือหมดเลยนะคะต้องได้มา
อืม โอ้โหนี่แหละ ไทย คือเราไม่มีสต็อกเพิ่ม
ใช
ถ้าเราสมมติเราทำไว้แค่นี้หม้อหนึ่งก็คือหมดหม้อก็คือต้องจบเลยแค่นี้ไม่มีการมาอีก
่ ถูกต้องค่ะเกือบ 12ชั่วโมงที่เราตุ๋นแล้วก็เคี่ยวน้ำไว้ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้ลูกค้ามาลูกค้าเข้าเยอะช่วงเช้าทานไม่ทันลูกค้าช่วงบ่ายเนี่ยก็จะอดทานเพราะฉะนั้นต้องรีบมามีจำนวนจำกัดในแต่ละวันค่ะ
เออ เอางี้ลูกค้าที่อยากจะมาทานกะเพราหมูตุ๋นผมแนะนำให้มารอที่ร้านตรงเนี้ยที่จอดรถกว้างขวางมานอนหรือเอาเต็นท์มากางรอประมาณสักตี 2ถ้างั้นคุณจะไม่ทันใช่ไหมต้องมาขนาดนี้
อันนั้นต้องมาช่วยพ่อครัวตุ๋นไปด้วยใช่ <chuckles>
เอาใจมาโคตุนด้วยใช่ไหมเอาโอเค อันนี้คือเรื่องอาหารถัดไปแล้วยังมีอีกหลายเมนูเยอะแยะ
มีอีกหลายเมนูค่ะ
คือสามารถมาที่นี่ได้เลยแต่นี่คือ signature ของร้านอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคราวนี้เรื่องของกาแฟวันที่พี่ปักหมุดมาแล้วมาเจอออนที่เนี่ยบอก20กว่าปีที่ไม่เจอคือเรื่องของกาแฟพี่อยากกินกาแฟพี่เป็นคนชอบกินกาแฟสดก็ปักหมุดมาเอ๊ะมอนทรีมันคืออะไรวะกาแฟดูดิลองมาดู ก็เชิญมาแล้วมาเจอที่นี่อ่ะแนะนำเลยว่าอะไรเกี่ยวกับกาแฟที่เรา อยากแนะนำลูกค้ามากที่สุด
ค่ะกาแฟตัวที่อยากแนะนำให้ลูกค้าทานนะคะแล้วก็แนะนำลูกค้าทุกคนจริงๆเพราะว่าเชื่อว่าอาจจะมีร้านอื่นขายแหละแต่ว่าด้วยการที่เราเลือกเมล็ดกาแฟอันเนี้ยรับรองว่าไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะก็คืออเมริกาโน่ช่อดอกมะพร้าว
อืม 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 อ่ะ คือแก้วนี้เลย
ตัวนี้เลยค่ะคือน้ำที่ใช้ข้างล่างสังเกตว่ามันจะแยก layer เนาะทีนี้น้ำข้างล่างเนี่ยจะใช้เป็นไม่ใช่เป็นน้ำมะพร้าวนะคะเป็นน้ำจากช่อดอกมะพร้าว
อืม อ่า น้ำมะพร้าวมันก็คืออยู่ใน
อยู่ในลูก
ลูกมะพร้าว
ใช่ค่ะแต่ว่า
น้ำช่อดอกมะพร้าวแล้วดอกมะพร้าวมันนิดเดียวแล้วน้ำได้หน่อยโอ้โหมันมีค่าเนี่ย
มันจะมาเรียกว่าเหมือนเป็นจั่นมะพร้าวคือเขาจะตัดผ่าอย่างนี้แล้วก็ลองเอาน้ำใช่ค่ะซึ่ง
อ่า ลองน้ำ
มีทุกฤดูกาล
อืม
แต่ว่ารสชาติหรือว่าสีเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เหมือนกันในทุกฤดูกาลหน้าฝนอาจจะแบบสีเข้มขึ้นนิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นธรรมชาติอะค่ะคือเขาไม่ได้เติมน้ำตาลเป็นความหวานแบบอารมณ์ประมาณน้ำตาลสดแล้วทานกันเนี่ยเข้ากับกาแฟ
ถูกไหมอ่า อืม
ซึ่งกาแฟที่เราใช้เป็นกาแฟจากภาคเหนือค่ะจากดอยปางขอน
เว อ่า
เราเลือกเมล็ดเกรดพิเศษอย่างดีค่ะ
เฉพาะเลยมาที่ร้านอันนี้
ใช่
วิธีการทานก็คือต้องทำ หรือว่าใครจะดูดก่อนได้ใช่ไหมดูดชิม
จะแนะนำให้ลูกค้าชิมก่อน
ชิมด้านล่างก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะชิมตัวน้ำช่อดอกมะพร้าวก่อน
ว่าน้ำ
เขาจะมีความหอมชื่นใจขึ้นจมูกนิดนึง
ผม พอผมชิมแล้วผมสงสารตากล้องน้ำลายไหล
<laughs>
เอือก มันหอมมันหอมเหมือนดอกไม้เหมือนแบบ
ใช่ค่ะ
หอมแบบละมุนผมอยากให้ตากล้องยื่นให้ตากล้องชิมเองไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่แก้ว รสชาติ บอกท่านผู้ชมเลยว่ามันได้อะมันได้อรรถรสเรื่องของน้ำแบบมะพร้าวถ้าพูดถึงมะพร้าวก็คือเป็นแบบ เหมือนดอกไม้กลิ่นหอมๆกลมกล่อมกับกาแฟตรงนี้จริงๆอันนี้โอเค
ค่ะ
ผมให้เลย10คะแนนเต็ม
ผ่านผ่านผ่าน <laughs> ตัวนี้เป็นเมนูสมูทตี้ที่เพิ่งออกใหม่ของทางร้านค่ะ
และอันนี้ล่ะ อันนี้คือ
อันนี้ออนเป็นคนคิดสูตรเอง
อืม
แล้วก็จัดการหาวัตถุดิบด้วยตัวเองแนะนำชื่อเขาก่อนนะคะ
อ่า ชื่อ
ก็จะเป็นมันม่วงสมูทตี้ถั่วแดงญี่ปุ่นค่ะ
มันม่วงถั่วแดงญี่ปุ่นแสดงว่าต้องใช้มัน
ใช้มันม่วงค่ะเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ
เป็นส่วนมันม่วงเลย
เป็นมันม่วงโอกินาวาค่ะ
อืม
แล้วก็ถั่วแดงเราใช้ถั่วแดงกวนอาซึกิคือซึ่งจะเป็นแบบมี texture ยังเป็นเม็ดๆอยู่ไม่ใช่แบบไม่ได้กวนจนละเอียดก็ยังมีแบบ
เหมือน อ่า
texture ให้เขียวใช่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น
กวนสไตล์ญี่ปุ่น ใช่ไหมสไตล์ญี่ปุ่นเขาก็จะมีเห็นเม็ดๆหน่อยอะไรหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็หวานน้อย
งั้นเดี๋ยวลองชิมหน่อย
ตัวนี้จะละมุนละมุนลองชิมก่อน
ผมจะชิมให้ตากล้องผมอิจฉาอีกแล้ว
<chuckles>
เออ มันก็คือถ้าพูดไปมันก็รสชาติคือมันแล้วเนี่ยมันเหมือนมันต้ม
ใช่ ค่ะ เป็นมันต้มค่ะ
เออเหมือนมันต้มแต่พอผสมกับถั่วแดงเนี่ยมันความรู้สึก อืม มันหวานเข้ามาผสม แล้วก็ มันพูดไม่ถูกอ่ะอยากย้ายบ้านอยู่แถวๆนี้แล้วล่ะอย่าได้กินทุกวัน
อันนี้จะถูกใจสำหรับที่เป็นสายขนม
อ๋อ
ชอบขนมชอบเค้กชอบมีความเป็น creamy ชอบทานหวานอ่ะ
อืม
ก็จะแนะนำตัวนี้เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นเด็กนะเด็กๆชอบ
อ่ะ วัยรุ่นอยากกินอย่างนี้เป็นปั่นมาอีกสองอย่างผมเห็นแล้วผมมองแล้วผมน่ากินทั้งสองอย่างเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไร
<chuckles> อันนี้เป็นเค้ก Red Velvet ค่ะ
อันนี้ เอา
อันนี้ก็เป็นเค้ก
อะไรนะเบรกคือเพเปเพเวต
<laughs> Red Velvet ค่ะ
อ่า
เป็นเค้กเนื้อกำมะหยี่ที่เป็นสีแดงค่ะ แล้วก็จะตัดกับตัวครีมที่เป็นชั้นครีมชีส แล้วก็จะไม่เลี่ยนแน่นอนเพราะว่าเรามีทานตัดกับผลไม้ด้วย
อืม
จะมีผลไม้
อ๋อมีผลไม้ด้านบนนี่สวยสวยงามครับอันนี้คือเราก็คิด
ค่ะ
ของเราเองด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเค้ก homemade คือเราจะมี
อืม
sub อะค่ะ เราก็จะแจ้งเขาให้ทำเค้กในสไตล์รสชาติที่เราชอบ
แบบไหนอะไรเงี้ยสไตล์เรา อืม
แบบนั้นค่ะ
แต่อันเนี้ยได้ข่าวว่าคือทำเองอ่ะ
ทำเองค่ะ
เออ
ตีครีมอบผ่ายัดไส้ ทุกอย่าง
คือผมมองตอนเนี้ยใครที่ดูภาพ insert อ่ะมันมองแบบ แบบมันน่ากินอ่ะ ผมมองเลยใครดูภาพ insert เนี่ยตอนแค่เอาช้อนแหวะไส้อะเนี่ยผมคือเรามองภาพเลยนะคนมองภาพตามผมไปเนี่ยค่อยๆแหวะมันนะ มันอร่อยอะไรขนาดนั้นนี่ขนาดยังไม่ได้เข้าปากเลยอยากกินเนี่ย
<laughs> อยากจะเข้าไปเหลือเกิน
เอออย่าง มันอร่อยอันนี้ก็คืออีก signature หนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้ signature หนึ่งก็ตอนนี้ก็จะมีประจำอยู่ที่ร้านค่ะ
ของร้านเรา
อันนี้ถ้าเกิดลูกค้าสั่งทาน ถ้าเราไว้ในตู้เนี่ยเราจะยังไม่อบนะคะ ลูกค้าสั่งเมื่อไหร่เราถึงจะนำมาอบอุ่นร้อนให้ทุกชิ้นเลย คือจะไม่เย็นไม่ชืดแน่นอน ลูกค้าจะได้ทานร้อนๆทุกก้อนเลย
กุ่นๆจากเตาเลยแล้วมันก็จะได้รสชาติ
ใช่ค่ะแล้วก็เขาจะมีความหอมเป็นซอสกระเทียม ซอสกระเทียมแล้วก็จะมีเครื่องเทศของทาง ฝั่งยุโรปทางตะวันตกอะไรเงี้ย
คือคล้ายๆเหมือนคุณไปซื้อขนมปังไอ้ขนมปังกระเทียมที่ทากระเทียมทั่วๆไปก็กินมีกลิ่นกระเทียมหน่อยแต่อันนี้มันดีกว่ามันมีเนยมีครีมชีสด้วย
ใช่ค่ะ มีครีมชีส ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องเทศใส่เข้าไป
หลายๆท่านอาจจะแบบอุ๊ยทานครีมชีสแล้วมันจะไม่เลี่ยนเหรออันนี้คือไม่เลี่ยนนะคะลองทานได้เลยมันจะเป็นรสชาติที่แบบมีความมันที่มันพอดีเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แบบเอาครีมชีสล้วนมาใส่เรามีการปรุงรสมาก่อนทำให้แบบพอทานเข้ากับขนมปังแล้วมันพอดีกันมากเลยมีหอมกระเทียมนิดหนึ่งฟังดูอาจจะแบบอุ๊ยแปลกๆอันนี้เป็นเมนูจะได้แรงบันดาลใจมาจากทางเกาหลีแล้วลองเอามาแบบปรับเป็นรสชาติให้เป็นของตัวเอง
อ่า
ใช่
โอ้ นี่เก่งเรื่องของร้องเพลงแล้วยังไม่พอมาเก่งเรื่องของเป็น เชฟระดับปรมาจารย์เชฟออนขอเราวะ
<laughs>
เฮ้ยเชฟออนเอางี้เอาตอนนี้หลายคนอยากรู้แล้วสถานที่บอกเลยแนะนำเลยตรงนี้ติดต่อได้ยังไงแล้วเดินทางยังไงบ้างอยู่ตรงจุดไหน
ค่ะร้าน Mond Tree Cafe นะคะก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทค่ะแล้วก็เขตตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตำบลพุกหลาง
ถูกกลางซึ่งมันจะมีแยกไฟแดงตรงนั้นอ่ะแยกไฟแดงผู้กลางก็จะมีโลตัส
ใช่ค่ะที่มีโลตัส
คุณมาง่ายๆมาถึงตรงนั้นก่อนแล้ว ปักหมุดก็ได้
ค่ะ ปักหมุดก็ได้มาตามที่ปักหมุดได้เลยนะคะ
คือเส้นตรงนี้ที่มานี่เขาเรียกอะไรนะอะไร
เป็นเส้นโรงปูนเขาวงค่ะ
เป็น คือคนแถวนี้ก็จะต้องรู้จักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะถ้าบอกว่ามาเส้นโรงปูนเขาวงเนี่ยเลี้ยวเข้ามาจากแยกไฟแดงเนี่ย1 กิโลค่ะเจอร้านออนเลยอยู่ขวามือนะคะ
อยู่ขวามือ
ติดถนนเลยเห็นง่าย
หรือคนต่างจังหวัดบางทีบางครั้งเดี๋ยวนี้มันมี Google Map แล้วเนี่ยมันสบายขึ้นคุณปักหมุดเลยมอนทรี
ใช่ มอนทรีคาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่ คุณได้ร้านสวยๆนั่งชิลๆ
ใช่
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ค่ะ เปิด8โมงครึ่งถึง6โมงเย็นค่ะ
8:30 ถึง 6 โมงเย็นเท่านั้นนะครับถ้าใครมาเช้านี้อดแน่นอนนะฮะแล้วบอกได้เลยว่าบรรยากาศภายในร้านสวยงามนะพร้อมที่จะมานั่งกับครอบครัวหรือคุณจะมากับใครก็แล้วแต่ ถ้ามากับกิ๊กก็พยายามหลบเลี่ยงสายตาคนหน่อยแล้วกันนะเรามีมุมหลบเลี่ยงใช่ไหม
ค่ะ <chuckles> ให้แจ้งแม่ค้าด้วยนะคะ <laughs> หยอกหยอกหยอก <chuckles>
แจ้งแม่ค้าวันนี้นะ <laughs> อะไรอย่างขนาดนั้น <laughs> นะวันนี้ต้องขอบคุณน้องออนมากเลยนะครับที่ได้ แนะนำสินค้าแนะนำอาหารอร่อยๆคาเฟ่อร่อยๆของจังหวัดสระบุรีให้เราได้รู้จักกันแล้วก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างเรามีเบอร์โทรพร้อมกับชื่อมอนทรีคาเฟ่อยู่ที่นี่แล้วนะครับรับรองว่าท่านได้อาหารอร่อยแน่นอนเลยขอบคุณน้องออนมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ติ่งเช่นกันค่ะ
นะคะ ดีค่ะวันต่อไปผมจะไปที่ไหนจังหวัดอะไรไปที่ร้านไหน ที่ไหนอย่างไรคอยติดตามแล้วกันกับมหานครรีวิวเราลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ